ผ่านการรับรองแล้ว vivo Y100 ใช้ชิป Dimensity 900 บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ตั้งแต่แกะกล่อง อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง vivo เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล Y Series เร็วๆนี้ครับ ที่มีชื่อว่า vivo Y100 ซึ่งได้ผ่านการรับรองจากทาง BIS ของประเทศอินเดียเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทั้งยังได้ปรากฏอยู่บนเว็บ Google Play Console ที่เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนออกมาครับ คาดว่า vivo Y100 จะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 900 ให้แรมมาที่8 GB มีหน้าจอขนาดใหญ่อย่างน้อย 6 นิ้ว บนดีไซน์จอและขอบมีติ่งทรงหยดน้ำ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ Full HD Plus บนระบบปฏิบัติการ Android 13 จากการปรากฏตัวในครั้งนี้ของ vivo Y100 จึงเป็นการยืนยันว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ คราวนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ